สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมงวดประจำวันที่ 27 นะครับสิงหาคม 2567 นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นั้นผมลงแค่ในกลุ่มเนาะเพราะว่าในช่วงหนึ่งนะครับแนวทางไม่เข้ามาหลายวันเนาะผมก็เลยหยุดพักไปก่อนนะครับเพราะว่าก็มีพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะหลายท่านบอกว่าให้ งดลงก่อนเนาะถ้าเกิดแนวทางไม่เข้านะครับก็นะครับ เอาเป็นว่าน้องแอดก็งดลงก่อนนะครับก็จะลงแค่ในกลุ่มแต่พอไม่ลงในช่องทาง YouTube นะครับพี่ๆอยากจะบอกว่านะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะวันที่26เนี่ยวันที่26เนี่ยถือว่าแนวทางเนี่ยมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยในรอบ VIP เนาะท่านพี่ๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็น่าจะมีโชคกันนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาบอกน้องแอดได้นะครับเนาะสำหรับในรอบ VIP เนาะนะครับก็แปลกเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะพอเราลงในช่องทาง YouTube แนวทางไม่มานะครับพอลงในกลุ่มนะครับปังๆนะครับพี่ๆก็ยินดีด้วยนะครับท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเนาะ สำหรับแนวทางของเราในรอบหุ้นปกติเนี่ยมาแค่สายรูดกับเลขเด่นในรอบบ่ายนะครับเช้าหลุดนะครับพี่ๆเช้าเนี่ยหุ้นเนี่ยผมให้3กับ1ไปผลที่ออก4 6 8กับ59นะครับของเรานั้น หลัก6เนี่ยก็เน้นอยู่นะครับเน้น3 6 1 6แต่เข้ามา68เนาะหลุดไป รอบบ่ายให้2กับ5ผลที่ออก0 2 2กับ05นะครับพี่ๆใครรูดที่2นะครับเข้าไปที่22ส่วนใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่05นะครับมาเลขเด่นกับสายรูดนะครับพี่ๆเนาะ หุ้นรอบบ่ายนะครับ ส่วนแนวทางของวัน ที่26นะครับพี่ๆไม่ใช่26วันที่27นะครับของวันที่27ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณมีหลุดและก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับหรือว่าเอาแนวทางผมไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นได้นะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางของเราในวันที่27วันอังคารนะครับพี่ๆวันอังคารผมให้ไปที่เลขพี่น้องนะครับก็คือเลข1กับเลข0สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข0นะครับ04 08 09 14 18 19 3ตัวให้ไปที่108นะครับผม อันนี้ในรอบเช้านะครับปกติ นะครับผม ส่วนใน รอบบ่ายนะครับ หุ้นบ่ายของเราได้ เลข 6 กับเลข 4 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 4 นะครับผม 40 45 47 60 65 67 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 6 4 7 นะครับผม นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับเนาะของแนวทางวันที่ 27 ก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกโชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคหรืออยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็สามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์หรือไปที่ หน้าช่องทาง YouTube ผมเนาะกดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์นะครับแล้วเลื่อนขยับลงมานิดๆนะครับแล้วหาคำว่าชุมชนเนาะก็กดเข้าไปดูได้ก็พอดีผมโพสต์ QR Code ไว้ตรงนั้นนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมกราบสวัสดีครับ